100 บาท <laughs> ค่ากับข้าว 5,000 <laughs> แพรวาทาย 5,500 ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີເດີ້ຈ້າ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ FC ທຸກຄົນທຸກທ່ານເດີ້ຈ້າ ບໍ່ວ່າຈະເປັນ FC ທາງຝັ່ງລາວ ຝັ່ງໄທ ຫຼືວ່າທາງຕ່າງປະເທດເນາະຄ່ະ ທີ່ເຂົ້າມາຕິດຕາມຮັບຊົມຮັບຟັງແພວາຄົນໂກ້ຄົນເກົ່າຄົນເດີມຈ້າ ທຸກຄົນທຸกท่านค่ะ ມື້ນີ້ກໍມາພໍ້ກັບນ້ອງແພວາເນາະຈ້າ ຮູ້ສຶກຕື່ນເຕັ້ນແລ້ວກໍດີໃຈຈ້າທຸກຄົນນະຄະ ເນື່ອງຈາກວ່າເນາະ ວັນເກີດຂອງເຈົ້ານາຍນະຄະທຸກຄົນເນາະ ເພິ່ນກໍຈະພາໄປກິນເຂົ້ານະທຸກຄົນ ไปเลี้ยงข้าวนั่นเองจ้านะทุกคน ก็คือวันเกิดของคุณพี่เกมเนาะ แล้วก็เราก็จะไปกินข้าวกันนะทุกคน แพรวาบอกเลยนะคะว่าบุคคลท่านเนี่ยเป็นบุคคลที่มีความเก่งแล้วก็มีความสามารถเป็นเลิศเลยค่ะทุกคน ไอดอลเลย แบบไอดอลไม่รู้จะเรียกว่าไอดอลยังไงนะทุกคน เอาง่ายๆ คือเป็นบุคคลตัวอย่างที่ดีมาก ขยัน ขยันแล้วก็เก่งมากทุกคน สุดๆ เลยนะพี่น้องนะคะ อายุน้อยร้อยล้าน บอกง่ายๆ ซะ ขนาดอายุนี่นะทุกคน น่าจะประมาณราวๆ 30 นะ จริงๆ แต่ว่าแพรวาต้องกะให้เกียรติเพิ่นเนาะ กะเอิ้นเพิ่นคุณพี่เกมดีกว่านะทุกคนเนาะ บอกเลยนะทุกคนว่าเก่งอีหลีอีหลอนะ เก่งมากๆ นะทุกคน คือล่าสุดเลยค่ะ วันเกิดค่ะทุกคน วันเกิดไปถอยรถมาใหม่ค่ะ BM ค่ะทุกคน ราคาหลายล้าน อายุแค่นี้นะ จริงๆ นะ แล้วก็สิได้ไปขออนุญาตนั่งรถใหม่นะทุกคน แล้วก็สิได้ไปกินข้าวเนาะ เดี๋ยวภาพบรรยากาศนะทุกคน ว่าทำไมคนไทยถึงได้มีความเก่งแล้วก็มีความขยันขนาดนี้ และที่สำคัญทำไมคนไทยถึงประสบผลสำเร็จเยอะมากทุกคน เอาจริงๆ นะ จริงๆ คนไทยนี่ประสบผลสำเร็จนี่เยอะมากทุกคน ไม่ว่าจะรุ่นใหญ่รุ่นเล็กหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ เขามีความขยันมาก เขามีความพยายาม เขามีความเก่ง เขามีความกล้าที่จะเสี่ยงในสิ่งนั้นๆ เพราะว่าหยังทุกคน เพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่เปิดโลกกว้างนะคะทุกคน คือกล้าที่จะเป็นประเทศที่เปิดโลกกว้าง ที่ให้ทุกเพศทุกวัยนะทุกคน ทุกโอกาส ที่กล้าที่จะแสดงออก ที่กล้าที่จะมีความฝัน กล้าที่จะคิด กล้าที่จะทำ นี่ทุกคน เป็นประเทศที่เสรีมากๆ เลยนะ แพรวาเห็นแล้วแบบ โอ้โห สุดยอดนะทุกคน โอเค จะบ่เว้าหลายยายห่างนะคะ ก่อนที่เฮาจะได้ไปเที่ยวนะคะ ขอไปแต่งตัวนะทุกคน เพื่อจะไปเที่ยวกินข้าวกับเจ้านาย แพรวาก็ขอฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดซับสไครบ์ให้น้องแพรวานำเด้อจ้าเนาะ เดี๋ยวเฮาก็ไปกันเลยค่ะ โอ้โห มีสถานที่ให้นั่งเยอะแยะไปหมดเลย อันนี้คือบรรยากาศตอนกลางคืน นี่ค่ะทุกคนให้ดูบรรยากาศนิดๆนะคะ นี่เลยก็จะเป็นแบบนี้เลย ทางเดินอันนี้ก็คือทางไปห้องน้ำนะคะ อุ้ยสวยมากร่มรื่นเลยอ่ะโอ้โหนี่มันมีต้นไม้อะไรให้เรานั่งบรรยากาศภาพบรรยากาศนะคะธรรมชาติมากเลยเขาตกแต่งอย่างสวยงาม เนี่ยโอ้ น้องสมศรีสวยมากเลยโอ้โหสมศรีวันนี้น้ำสีเป็นนางแบบเอาเลยมองมา โอ้ยน่ารักอ่ะสมศรีอ่ะ โอเคขอถ่ายรูป เรากับสมศรี
สีชิมย่างพี่แพรวา
จ้า
ห่อหมก
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ชิมเลย
<laughs> โบกมือบายบายแล้วค่ะ <laughs> ของกับข้าวเยอะมาก นี่เลยค่ะ ยังมีกุ้งอีก
ปลาหมึก
โอ้โห ค่ะทุกคนกุ้งมาแล้วค่ะ
กินอิ่มแล้ว
โอ้โหยำถั่วพูค่ะแล้วก็กุ้งนะคะโอ้โหอันนั้นก็ ต้มยำปลาหมึกก็ไปหมดแล้ว โอ้โหอาหารเต็มโต๊ะคน หกคน
อะไรอันนู้น
โอ้โห โอ้โหผัดฉ่าค่ะ มาเลยค่ะตักได้เลย ลุยค่ะ ค่ะ อาหารเริ่มมาแล้วนะคะเริ่มทยอยมาแล้ว
หิวกินเลย
หิวเลยกินเลยค่ะเชิญเลยค่ะ นี่นะคะ
ขอกินนมสด
โอ้โห
เอาอันบนอันบน
สุดยอดเลยเอาเลยค่ะหยิบได้เลยค่ะเชิญเลย
มาแล้วแคลซีฟู้ดเพิ่มครับ วางเลยค่ะวางเลยค่ะ
อุ้ยอันนั้น
ข้าว
บัญชีถาม
แตะ 5,000 ค่ะทุกคนนี่เลย เกือบได้รางวัล100 บาทไหนคะรางวัลโชว์หน่อยค่ะ นี่เลยใครทายถูกได้รางวัล100 บาท <laughs> ค่ากับข้าว 5,000 แพรวาทาย 5,500 เกินไป500ไม่อย่างนั้นเสร็จ <laughs> ได้ทุกคน
ทุกคนนะ
เจ้าทุกคนเลย
ไอ้สมศรีนี่ไม่ยอมเสียเปรียบใครเอาทุกคนให้ทุกคน ไม่ต้องเอาเปรียบกันนะ เออ ที่อย่างนี้ไม่ต้องเอาเปรียบกัน ตึกคอนโดสวยมาก สูงสุดๆเลย ไม่รู้กี่ชั้น อันนี้ก็คือมาก็เป็นร้านอาหารหมดเลยนะคะ นี่เลย นี่เลยค่ะ ลงไปข้างล่างก็จะเป็นร้านอาหาร นี่เลยค่ะ ฉลองรถใหม่ ได้ทั้งวันเกิดนะคะ แล้วก็มากินข้าว นี่เลยจ้า แล้วก็มา หนูเข้าข้างในเหรอคะ
สาวซื้อมาให้พี่ชาย
Happy birthday นี่ค่ะ มาแต่กินข้าวข้างนอกก็มากินเค้กไอติมนะคะ ร้านที่แพงที่สุด
คิวอะไรจำไม่ได้ละ
น้องสาวซื้อมาให้พี่ชาย นี่นะคะ ของเจ้านาย
ค่ะ อร่อยมาก
อร่อยมาก โอ้ พัดลม
มันต้องอื้อ
ทุกคนทุกท่านคะ น้องแพรวาก็ได้กลับมาแล้วเนาะ แต่กินข้าวนะคะ ที่เจ้านายนะคะ เจ้าของวันเกิดนะคะ เพิ่นพาไปกินข้าวนะทุกคน ไปเลี้ยงฉลองเนาะ อาหารการกินก็โอ้โห แบบสุดๆเลยนะพี่น้องคะ คือแบบพอไปกินแล้วทุกคน พอเห็นราคาแล้วคือตกใจมาก เกือบแตะจะ 5,000 บาททุกคน โอ้โห อาหารนะ ตอนเข้าไปนี่คือคนเยอะมากเลยนะพี่น้องนะคะ พอกลับออกมานี่คือแบบแทบจะบ่มีคนเนาะ พากันไปนั่งกินอย่างเต็มที่นะทุกคน เต็มแบบเต็มกระเพาะเลย เอาพูดง่ายๆ แล้วพอกลับออกมานะทุกคน ก็กลับมาบ้านเจ้านายเนาะ ก็เลยได้มากินเค้กนะทุกคน เค้กไอติมนะคะพี่น้องเนาะค่ะ ก็สุดยอดเลย ก็ต้องขอขอบพระคุณหลายๆเด้อ คุณพี่เกม แล้วก็คุณแม่เพ็ญนะคะ คุณพี่แก้มเอย คุณพี่บอสเอยนะคะ ทุกคน หรือว่าทุกๆคนเนาะ รวมทั้งน้องสมศรีนำนะคะ ทุกคนนะคะ ที่แบบว่าได้มีส่วนร่วมนำกันเนาะ ได้ไปกินข้าวในครั้งนี้นะทุกคน ก็ต้อง สิ่งสำคัญที่สุดก็คือต้องขอขอบคุณหลายๆเนาะ ที่เพิ่นใจดีนะทุกคน เมตตาเนาะ ให้แพรวากับน้องสมศรีได้มีส่วนร่วมไปกินข้าวร่วมพานะทุกคนเนาะ ได้กินอาหารแพงๆ หรือว่าได้กินอาหารดีๆนะคะ พี่น้องเนาะ ได้ไปเที่ยวสถานที่สวยๆงามๆนะคะ นี่ก็คือน้ำใจของคนไทยนะคะ พี่น้องเนาะ ที่มีมอบมาให้แก่คนลาวนั่นเองจ้าพี่น้อง ก็คือบอกเลยนะทุกคนว่าเก่งมาก บอกเลยว่าเก่งมาก เก่งจริงๆทุกคน อายุแค่นี้แต่มีความสามารถนะ มีเป็นครูที่สอนภาษาอังกฤษเลย แบบสุดๆเลย เอาจริงๆ ใครที่สนใจนะทุกคนที่ดูคลิปแพรวาเนี่ย 60,000 กว่าท่านเนี่ย ถ้าใครสนใจนะ ตอนนี้เนาะ เริ่มจะเข้าสอบแล้วนะทุกคน สอบภาษาอังกฤษเนาะ สอนแต่เด็กใหญ่นะ เด็กโต เอาพูดง่ายๆ คือเด็กมหาลัยที่แบบจะสอบเข้ามหาลัยแบบอะไรเนี่ย คือ ไปติดตามได้เลยค่ะทุกคน ไปติดตามและไปดูคลิปวิดีโอฟรีเลยนะ ไปดูใน YouTube เลย จะมีเอาสอนเยอะแยะมากมายก่ายกองนะคะทุกคน และทุกคนเชื่อไหมคะว่าเงินที่ได้จากทำคลิปที่เอาลงใน YouTube อะ เดือนละตั้งหลายหมื่นอะ คือคุณพี่เกมอะก็จะเอาไปทำบุญหมดเลยนะทุกคน อันนี้แหละคือใจดีมากๆเลย นี่แหละ ใจบุญสุนทานเนาะ แล้วก็มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ไง ก็เลยทำแบบว่าทำอะไรก็ขึ้นนะทุกคน ก็เลยแบบทำให้มีบารมีที่แบบว่าคนแบบนับถือมากหน้าหลายตา ก็คือลูกศิษย์หรือว่านักเรียนเนาะ คนที่อยากจะมาให้แกสอนอะ คือโอ้โห แกเก่งมากนะ เอาจริงๆทุกคน แพรวานี่เวลาที่ไปนั่งฟัง <laughs> คุณพี่เกมพูดเนี่ยคืออึ้งเลยนะ จริงๆทุกคน คือเก่งแบบ มันเหมือนไอดอลที่แบบว่าอยู่บนแบบข้างบนอะ คือเรามองแล้วแบบ แบบโห สุดยอดอะ มันเหมือนมีไฟอะไรสักอย่างที่เข้ามาแบบเติมเต็มอะทุกคน เหมือนกับว่าเราได้เรียนรู้อะไรมากมายก่ายกอง นี่เลยค่ะทุกคน คือประสบการณ์ในการใช้ชีวิตเนาะ อยู่ประเทศไทยนะทุกคน ว่าจะคนรอบข้าง หรือว่าแม้แต่เจ้านาย หรือว่าแม้กระทั่งที่เพิ่น ผู้ที่มีพระคุณนะทุกคน กับแพรวาเนาะ ยกตัวอย่างก็คือคุณพี่เกม คุณแม่เพ็ญนะคะทุกคน ที่มีพระคุณกับแพรวามากเลยนะ ช่วยเหลือให้โน่นนี่นั่นนะทุกคน เวลาจะไปไหนก็คือแบบว่าพยายามที่จะให้แพรวาได้ไปด้วยเนาะ ไปนู่นไปนี่นะทุกคน แบบว่าอยากให้เฮาออกไปเปิดหูเปิดตา และอยากให้แพรวานั้นมีคอนเทนต์หลากหลายนะทุกคน หรือว่าต่างๆเกี่ยวกับประเทศไทยนั่นเอง หรือว่าเกี่ยวกับคนไทยนั่นเองนะทุกคนเนาะ เพิ่นก็เมตตาอย่างมากๆเลยนะ นี่แหละคือความใจดีเนาะ ทั้งที่แบบจริงๆอะ เจ้านายระดับนั้นนะทุกคน ขับรถ BM ขับรถเบนซ์อะทุกคน คิดดู มีบ้านหลังใหญ่ๆอะ แล้วเราอะก็เป็นใครมาจากไหนไม่รู้อะทุกคน แต่ถ้าไม่ใจดีจริงนะ ถ้าไม่รู้จักแบบว่ามีความเมตตา มีความปรานีอะ คือจะไม่สนใจเลยใช่ไหมคะทุกคน เพราะว่าเราก็ไม่ได้ทำงานให้แกประจำ เราก็ไม่ได้เป็นลูกน้องอะ แต่เป็นคนที่แบบว่าเคยแบบว่าไปช่วยงาน เคยแบบไปทำความสะอาดให้ เคยแบบว่าถูกใจในการทำงานทุกคน แต่ท่านก็ยังเมตตา นี่เลยแพรวารู้สึกว่าแพรวาโชคดีมาก เอาจริงๆ โอ้โห พี่น้องนะคะ โอเคเนาะค่ะ คลิปนี้เนาะ กะต้องขอจบแค่เพียงเท่านี้นะจ๊ะเนาะ ผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยนะคะ ถ้าฮับชมฮับฟังคลิปนี้แล้วนะคะ มีความคิดเห็นกันแนวใดเนาะ ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยทักทายกันได้เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ